ลำดับต่อไป จะเป็นการบรรยายธรรม แสดงคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดย หลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช ณ สวนสันติธรรม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช นามเดิม ปราโมทย์ สันตยากร ท่านเกิดปีพุทธศักราช 2495 ที่บ้านดอกไม้ แขวงบ้านบาท เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพพระมหานคร จบปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สจว.รุ่นที่ 57 การทำงาน ลูกจ้างกอรมน ปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2521 เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบาย และ แผน 3-7 สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2521 ถึง 2535 ผู้ชำนาญการ 8-10 องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2535 ถึง 2544 การศึกษาธรรมท่าน สอบได้นักธรรมชั้นตรี ศึกษาอานาปานสติ ตามคำสอนของท่านพ่อลีธรรมทโล ตั้งแต่พุทธศักราช 2502 และตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 ศึกษากรรมฐาน จากครูบาอาจารย์สายวัดป่าหลายรูป อาทิเช่น หลวงปู่ดูลอตุโล หลวงพ่อพุทธานิโย หลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่ปุญจันทร์จันทวโร หลวงปู่สุวัตสุวัจโจ เป็นต้น หลวงพ่อปราโมทย์ปราโมชโช ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุศีล227 ในบวรพระพุทธศาสนา ครั้งแรก อุปสมบท ในสมัยที่ยังเป็นนักศึกษา ณ พัทธสีมาวัดชลประทานลังสฤษดิ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีหลวงพ่อปัญญานันทะเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทครั้งที่สอง ณ พัทธสีมาวัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2544 โดยมีพระราชวรคุณ หลวงพ่อสมศักดิ์ปันทิโต เป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมา ท่านจำพรรษาอยู่ณสวนโพธิญาณอรัญญวาสี อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี 5 พรรษา พรรษาที่ 6 ปีพุทธศักราช 2549 ท่านจำพรรษาณสวนสันติธรรม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ถึงปัจจุบันนี้ หลวงพ่อปราโมทปาโมชโช ท่านเป็นผู้ที่มีความจริงใจและจริงจัง ต่องานเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ท่านยังคงมุ่งมั่นทำงานเพื่องานมิต้องการอื่นใด นอกจากจรรโลงเพื่อพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม ณ บัดนี้ ขอเชิญสาธุชนพุทธบริษัท ตั้งใจนอบน้อมนมัสการ แด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ สำรวมกาย วาจา ใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม และแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
เอาหน้าขอศีลขอกันมาบ่อยๆจนสวดเองก็เป็นแล้ว เหลือแต่ต้องทำเอานะ ศีลสำคัญนะถ้าไม่มีศีลนะภาวนาไม่ได้หรอก ใจมันจะฟุ้งซ่าน งั้นพวกเราอย่างน้อยต้องมีศีลเอาไว้ก่อน ภาวนาไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยนะรักษาศีลไว้ ในสมัยพุทธกาลเคยมีพระองค์หนึ่ง ท่านบวชมาแล้วท่านก็เสียใจว่า ท่านภาวนาไม่ได้ใครๆเขาก็ได้มรรคผลนิพพานนะท่านทำไม่ได้เลย วันหนึ่งนะท่านเอามีดโกนมาเชือดคอตาย อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามเลียนแบบ นะ ท่านเอามีดโกนมาเชือดตัวเองนะ เสร็จแล้วท่านก็นึกดูก่อนจะตายนะท่านนึกดูว่าบวชมาไม่ได้อะไรเลยเสร็จแล้วท่านนึกขึ้นได้ว่า ตลอดเวลาที่บวชมาเนี่ยศีลของท่านไม่ด่างพร้อย ท่านรักษาศีลมา พอคิดว่าศีลไม่เคยด่างพร้อยนะจิตใจมีความสุขมีความสงบขึ้นมา นี่เป็นการทำสมถกรรมฐานชนิดหนึ่งนะชื่อศีลานุสติ นะ นี่ถ้าเรามีศีล ใจเรานึกถึงอยู่เรื่อยๆใจมันก็สงบได้ คนไม่มีศีลนะใจฟุ้งซ่าน อย่างเราจะโกหกคน เราจะโกหกใครสักคนใช่ไหมเราต้องจำใช้ความจำว่าโกหกเขาว่ายังไง จำไม่ได้ก็เหนื่อยนะ จำไว้ก็เหนื่อยจำผิดก็ยิ่งเหนื่อยหนักเข้าไปอีก เราจะฆ่าใครเราจะปล้นใครเราก็เหนื่อยนะต้องวางแผนต้องคิด งั้นถ้าเรามีศีลเนี่ยจิตใจเราก็สบาย งั้นเบื้องต้นนะพวกเรารักษาศีลไว้ก่อน ถัดจากนั้นพอเรามีศีลแล้วเนี่ย เราจะมาเริ่มภาวนาในขั้นที่สูงขึ้นไปนะวันนี้มีเวลาจำกัดมากเลยนะ งั้นหลวงพ่อต้องเทศแบบ อะไรดีไฮสปีดนะ การภาวนานั้นมันมีสองส่วน ส่วนหนึ่งชื่อว่าสมถกรรมฐานส่วนหนึ่งชื่อวิปัสสนากรรมฐาน ควรทำทั้งสองอย่างนะถ้าทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้เหลืออย่างเดียวควรจะทำอะไร เหลืออย่างเดียวถ้าทำวิปัสสนาได้ให้ทำวิปัสสนา เพราะวิปัสสนาเนี่ยเป็นเนื้อแท้ในทางศาสนาพุทธ สมถกรรมฐานนั้นมีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีกนะ ฤาษีชีไพรเนี่ยทำสมถะได้มาก่อนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะออกไปบวชก็ไปฝึกสมถกรรมฐานจากฤาษี งั้นสมถกรรมฐานมีมาก่อนพระพุทธเจ้า เนื้อหาสาระที่แท้จริงในพระพุทธศาสนาซึ่งไม่มีใครเหมือนเลยชื่อว่าวิปัสสนากรรมฐาน แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธสมถะถ้าทำสมถะได้นะเราได้กำลังเรามีเรี่ยวมีแรง เวลาภาวนาทำวิปัสสนานะวันไหนเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยขึ้นมาหรือจิตใจฟุ้งซ่าน ไม่สามารถรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้ก็มาทำความสงบ นี่พวกเราทำสมถกรรมฐานเนี่ยพวกเราทำแบบมวยวัด อันนี้ดูถูกวัดมากเลยความจริงมวยนอกวัดนะถ้ามวยวัดจริงๆต้องภาวนาเป็น หลักของการทำสมถกรรมฐานเนี่ยง่าย โดยธรรมชาติแล้วจิตของเราเนี่ยร่อนเร่ตลอดเวลา ร่อนเร่หนีไปโน่นหนีไปนี่จิตของเราเหมือนเด็กซนๆเด็กคนนี้ซนตลอดเวลานะวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาจิตเราเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำยังไงจิตจะสงบ เวลาเด็กซนๆเราเอาไม้เรียวไปไล่ตีมันสงบเหมือนกันนะแต่แบบสงบแบบเคร่งเครียดไม่ดี เราต้องหาอะไรที่ถูกใจเด็กไปล่อเด็ก นะเช่นชวนมันมากินไอติมนะมันไปซนที่อื่นนะบอกเข้ามาบ้านนะมากินไอติมนะเดี๋ยวจะเปิดหนังการ์ตูนให้ดูอะไร นะเด็กได้อารมณ์ที่ถูกใจนะเด็กก็ไม่ไปซน จิตนี้เหมือนกันจิตเหมือนเด็ก จิตของเราร่อนเร่ตลอดเวลาถ้าเราหาอารมณ์ที่มันมีความสุขมาล่อมัน อารมณ์ที่มีความสุขมาล่อจิตก็จะไม่ซุกซน อย่างหลวงพ่อตอน7 ขวบ ตอน7 ขวบก็เริ่มเรียนกรรมฐานแล้วแต่เรียนกับท่านพ่อลีวัดอโศการาม พวกเราส่วนใหญ่ยังไม่เกิดหรอกนะ ปี 2502 นะ บางคนก็เกิดแล้วนะแต่ว่าดูหน้าตาส่วนใหญ่ก็ ยังไม่เกิดหรอกนะ หัดหลวงพ่อหัดหายใจนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งเข้าพุทออกโธนับสองเนี่ย ตอนเราเด็กๆนะเราหายใจไปอย่างสบายๆเราไม่ได้คาดหวังเลยว่าหายใจแล้วจะได้อะไร หายใจเล่นๆหายใจเล่นๆไปอย่างสบายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมีความสุขนะ พอจิตใจมีความสุขจิตสงบเลย นี่พอจิตใจเราสงบเราเริ่มรู้รสชาติของความสงบแล้วชักจะติดใจอันนี้เวลาหายใจนะอยากสงบ อยากสงบจะไม่สงบนะเพราะความอยากมันเกิดขึ้นแล้วใจมันจะดิ้นรน ต่อมาถึงจะฝึกมานานนะเป็นปีๆถึงได้เคล็ดลับของการทำสมถะ เคล็ดลับของการทำสมถะอยู่ที่เราต้องทำอย่างมีความสุข พวกเราต้องไปเลือกอารมณ์กรรมฐานที่ทำแล้วมีความสุข คนไหนพุทโธแล้วมีความสุขนะก็พุทโธไป คนไหนหายใจเข้าหายใจออกมีความสุขก็หายใจไป คนไหนดูท้องพองยุบมีความสุขก็ดูท้องพองยุบไปคนไหนเดินจงกรมแล้วมีความสุขก็ไปเดินจงกรมอะไรก็ได้ไม่เหมือนกันหรอกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทางใครทางมันแต่หลักนั้นอันเดียวกันคือหาอารมณ์ที่มีความสุขมายั่วใจนะมาดึงดูดใจให้ใจมันก็ไม่หนีไปที่อื่น เหมือนอย่างเวลาเราอ่านหนังสือที่สนุกสนุกสักเล่มหนึ่งไหม อ่านได้ทั้งวันอ่านได้ทั้งคืนไม่หนีวอกแวกไปที่อื่นเลยนี่เพราะอะไรเพราะมันมีความสุข นะอย่างหลวงพ่อหัดภาวนานะหลวงพ่อชอบหายใจ นะจนป่านนี้ยังไม่เลิกหายใจเลยนะยังหายใจอยู่นะ หายใจไปหายใจไปนะใจเรามีความสุขจิตใจสงบนะ เคล็ดลับของการทำสมถะจึงอยู่ที่ว่าอย่าไปบังคับจิต จิตไม่ชอบการบังคับจิตเหมือนเด็กนั่นแหละยิ่งเราบังคับจิตนะก็เหมือนเราไปบังคับเด็กเด็กก็เครียดเด็กที่เครียดเด็กไม่มีความสุขนะ ตราบใดที่จ้องอยู่มันก็เรียบร้อยหรอกเราเผลอเมื่อไหร่แล้วมันลุยแหลกเลย จิตนี่เหมือนกันถ้ามีอารมณ์ที่มีความสุขแล้วมันไม่หนีไปไหนมันก็มีความสุขอยู่อย่างนั้นแหละ นี่พอเราภาวนาไปเรื่อยๆนะอยู่ในอารมณ์มันเดียวจิตไม่วอกแวกไปที่อื่นไม่วิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งข้างบนข้างล่างไปอดีตไปอนาคต นะหายใจไปรู้สึกตัวไปอยู่กับปัจจุบันพุทโธไปรู้สึกตัวไปอยู่กับปัจจุบันทำไปอย่างนี้นะจิตก็สงบ ง่ายจะตายไป แต่ถ้าไปบังคับนะไม่ได้กินหรอกเมื่อก่อนที่นี่ครูบาอาจารย์มาเยอะนะ เมื่อ20กว่าปีก่อนนะหลวงพ่อมานั่งฟังครูบาอาจารย์เทศน์ที่นี่เหมือนที่พวกเรานั่งตอนนี้แหละ อีก20ปีข้างหน้าก็อาจจะมีพวกเราขึ้นมานั่งเทศน์ตรงนี้บ้างนะถ้าตึกนี้ไม่พังซะก่อน นะ ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะคือหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธสอนดีมากเลย ท่านสอนบอกว่าสมถะเนี่ยเริ่มเมื่อหมดความตั้งใจ อย่างเราอยากให้จิตสงบนะหายใจ นะจะให้สงบนะไม่สงบหรอก นะต้องไม่ตั้งใจนะหายใจไปรู้อารมณ์อย่างมีความสุขไปเรื่อยๆแล้วจิตสงบของมันเองนี่เคล็ดลับของการทำสมถะ ส่วนเคล็ดลับของการทำวิปัสสนาเนี่ยอยู่ที่เราต้องหลุดออกจากโลกของความคิดให้ได้ หลวงพ่อพุธท่านสอนบอกว่า สมถะเนี่ยเริ่มเมื่อหมดความตั้งใจวิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดความคิด ใจของเราคิดทั้งวันรู้สึกไหมใจของเราคิดทั้งวันคนไหนไม่คิดบ้างยกมือมีไหม คนไหนคิดทั้งวันยกมือ ไหมอันนี้หลวงพ่อเวลาถามนะต้องกลับข้างอย่างนี้ไม่งั้นมันไม่ยกหรอกนะ ใจของเราโดยธรรมชาติแล้วมันหนีไปคิดทั้งวันนะ สังเกตไหมเวลาที่ใจหนีไปคิดเนี่ย เรามีร่างกายเราก็ลืมร่างกายนึกออกไหมเวลาที่เราไปคิดเรามีร่างกายเราก็ลืมมันไป เรามีจิตใจนะเราก็ลืมจิตใจงั้นเมื่อไรหลงไปคิดนะเมื่อนั้นจะลืมกายเมื่อนั้นจะลืมใจ วิปัสสนากรรมฐานคืออะไรวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคือการที่มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ถ้าลืมกายลืมใจเสร็จแล้วเนี่ยทำวิปัสสนาไม่ได้แน่นะแต่ถ้าเพ่งกายเพ่งใจนะไม่ใช่รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงก็ไม่ใช่วิปัสสนา อย่างเรารู้ลมหายใจนะเราเพ่งให้จิตแนบอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาก็เป็นสมถะ นะจะเป็นวิปัสสนาได้ต้องเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจนั่นคือความจริงของกายของใจ วิปัสสนาคือการเรียนรู้ความจริงของกายของใจถ้ารู้ความจริงของกายของใจแล้วจะเกิดอะไรขึ้น พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าเพราะรู้ตามความเป็นจริงรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่าย เพราะเบื่อหน่ายจึงคลายกำหนัดคือคลายความรักใคร่ผูกพันยึดถือเพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้นไหมหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากความยึดถือกายยึดถือใจ นะไม่ใช่หลุดพ้นออกไปนอกโลกนะลืมโลกสติแตกไม่ใช่ นะแต่ว่าไม่ยึดกายยึดใจ จุดเริ่มต้นมันก็เลยมาที่จากที่การรู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง เพราะรู้ตามความเป็นจริงเพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วนะชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยไม่มีไม่ต้องทำอีกนะทำแล้วทำเลย งั้นจุดเริ่มต้นอยู่ที่ว่าทำยังไงจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง นะเวลาเราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดเราจะลืมกายลืมใจนะอ้าวพวกเราหลวงพ่อจะหยุดแป๊บหนึ่งให้พวกเรานั่งคิด ดูซิเวลาคิดแล้วมันลืมกายลืมใจจริงไหมอ้าวคิดไป เห็นไหมมัคคนายกเห็นไหม เข้าสมาธิไปแล้ว ดูออกยังใจวอกแวกวอกแวกดูออกยังนะเห็นไหมขณะที่ใจไปคิดนะบางครั้งเรารู้เรื่องที่คิด บางครั้งคิดอะไรก็ไม่รู้นะ ขณะที่คิดนะจะรู้เรื่องที่คิดหรือไม่รู้เรื่องที่คิดก็ตามเราจะลืมกายลืมใจตัวเอง นะเพราะฉะนั้นการที่ใจเราหลงไปคิดนี่แหละ คือศัตรูเบอร์หนึ่งเลย มันลืมกายลืมใจเมื่อไรลืมกายลืมใจนะไม่มีวันทำวิปัสสนาได้เลยเพราะวิปัสสนาต้องรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง นี่ถ้าเราไม่ลืมกายลืมใจไม่หลงไปอยู่แต่ในโลกของความคิดคอยรู้สึกอยู่ที่กายที่ใจขึ้นวิปัสสนาหรือยัง ยังไม่ขึ้นต้องเห็นความจริงของกายของใจคือเห็นไตรลักษณ์ให้ได้ก่อน ทำยังไงเราจะสามารถเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจได้ ตัวนี้ตัวสำคัญนะพวกเราต้องเรียนให้ได้นะถ้าพวกเราเรียนไม่ได้เราไม่มีโอกาสเป็นพระอริยบุคคลเลย ถ้าเราเรียนได้นะชาตินี้ยังพอจะเป็นพระอริยะกับเขาได้บ้างนะ ทำยังไงจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้อันแรกเลยต้องมีสติไม่ลืมกายไม่ลืมใจ นะคอยรู้สึกอยู่ที่กายคอยรู้สึกอยู่ที่ใจ รู้ถึงความมีอยู่ของกายรู้ถึงความมีอยู่ของใจ อันที่สองต้องมีสัมมาสมาธินะถ้าขาดสัมมาสมาธิแล้วปัญญาจะไม่เกิด สัมมาสมาธิไม่ใช่นั่งสมาธิแล้วก็เคลิ้มงอกแงกงอกแงกไม่ใช่นั่งสมาธิแล้วก็เครียดเครียดอันนั้นมันมิจฉาสมาธิ นะอย่างถ้านั่งอย่างเนี้ยนะแล้วก็นั่งแล้วก็ อย่างนี้นะมิจฉาสมาธินะ ใจมันจะเยิ้มเยิ้มเคลิ้มเคลิ้มเลือนเลือนลางลางนะอย่างนี้ไม่เรียกว่ามีจิตตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิเนี่ยครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อนะที่แต่ก่อนท่านก็มาเทศกันที่นี่เยอะเลยหลวงปู่สิมหลวงปู่อะไรต่ออะไรนะหลวงพ่อเรียนกับท่าน ท่านพูดถึงคำคำหนึ่งคือคำว่าจิตผู้รู้ จิตผู้รู้นะไม่ใช่จิตผู้หลงไม่ใช่จิตผู้เพ่งแต่เป็นจิตผู้รู้จิตผู้รู้นั่นแหละคือจิตที่มีสัมมาสมาธิจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตของเราเป็นแต่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งไม่ใช่จิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ งั้นเราต้องคอยรู้ทันนะ จิตเราชอบไหลตลอดเวลาจิตไม่ตั้งมั่นจิตมีธรรมชาติไหลตามอารมณ์ตลอดเวลา นะเวลาเราดูอะไรสักอย่างจิตเราก็ไหลไปอยู่ที่นั่นอย่างมาดูหลวงพ่อรู้สึกไหมบางทีจิตไหลมาอยู่ที่หลวงพ่อดูออกไหม เวลาเราฟังจิตเราก็ไหลไปฟังนะเวลาเราคิดจิตก็ไหลไปคิดจิตที่ไหลไปไหลมานี่แหละเรียกว่าจิตไม่ตั้งมั่น นะไม่มีสัมมาสมาธิเห็นไหมไอ้หนุ่มเสื้อลายเห็นไหมจิตหนีไปคิด จิตมันไหลไปเนี่ยอีสาวนี้ไปดูไอ้หนุ่มโน่นเห็นไหมจิตไหลไปที่โน่นลืมตัวเองเห็นไหมจิตมันหนีตลอดนะจิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตมันไม่ตั้งมั่น นะงั้นเราต้องมีจิตที่ตั้งมั่นนะวิธีจะให้เกิดจิตที่ตั้งมั่นมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งทำฌาน คนรุ่นเรานี่ทำฌานยากนะที่หลวงพ่อเห็นไม่ค่อยมีหรอกที่ทำฌานได้ส่วนมากเป็นฌานบ้านฌานเรือนเลื้อยอยู่ที่พื้นนะ อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายหน่อยก็คือให้คอยรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่น จิตที่ไม่ตั้งมั่นนั้นมันก็มีลักษณะเหมือนกับอย่างอื่นแหละคือมันไม่เที่ยง นะถ้าเรารู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นนะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นเองเพราะความไม่ตั้งมั่นมันจะดับไป นะพวกเราคอยสังเกตดูใจมันวิ่งตลอดเวลา ขณะที่ฟังหลวงพ่อพูดสังเกตดูจะเกิดสภาวะที่จิตไหลไปหลายอย่าง อันแรกเลยไหลมาดูหน้าหลวงพ่อรู้สึกไหมจิตบางทีก็ไหลมาอยู่ที่หลวงพ่อมาดูหน้าหลวงพ่อ บางทีก็ไหลไปฟังตั้งใจฟัง ฟังได้คำสองคำก็สลับไปคิด มีใครฟังแล้วไม่คิดบ้างมีไหม ดูซิมีไหม มีใครฟังแล้วคิดบ้างดูซิ มีใครคิดโดยไม่ได้ฟังบ้างมีไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ นะไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ สังเกตนะจิตหนีไปคิดให้รู้ทันจิตหนีไปคิดให้รู้ทันฝึกตัวนี้ให้มากๆนะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมา จิตปกตินั้นร่อนเร่ตลอดเวลาไหลไปตลอดเวลาเห็นไหมแม่ชีจิตไหลไปแม่ชีทางนี้เห็นไหมจิตมันหนีไป จิตมันลืมตัวเองนะ งั้นเรามีสติรู้กายรู้ใจนะแล้วก็รู้ทันจิต จิตมันไหลไปเรารู้ทันจิตมันไหลไปเรารู้ทันจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเอง พอจิตมันตั้งมั่นแล้วคราวนี้เราเรียกว่าเรามีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว หลายคนที่ฝึกภาวนากับหลวงพ่อนะตอนนี้คนที่จิตตื่นขึ้นมาเนี่ยมีเป็นพันเป็นหมื่นแล้วนับไม่ถ้วนเลย คนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เวลาพวกนี้ไปตามวัดครูบาอาจารย์นะบางทีท่านเห็นปุ๊บท่านรู้เลยว่าลูกศิษย์ใครบางแห่งบอกอย่างนั้นนะเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าลูกศิษย์ใครนะ เขาเรียนกับเรานี่ตื่นเอาตื่นเอานะแต่ไม่ใช่ตื่นเต้นนะ ตื่นรู้เนื้อรู้ตัวรู้เนื้อรู้ตัวนะไม่ใช่ใจลอยแม่ชีใจลอยรู้สึกไหมแม่ชีตัวคนนี้แหละใจลอยเห็นไหมใจมันไหลไปใจมันลอยไป นะสังเกตไหมเราใจลอยทั้งวัน เดี๋ยวลอยไปดูเดี๋ยวลอยไปฟังเดี๋ยวลอยไปคิด ใจลอยทั้งวัน หน้าที่ต่อไปนี้นะให้การบ้านแล้วต่อไปนี้ถ้าใจลอยให้รู้ว่าใจลอยนะ ใจไปดูลอยไปดูก็รู้ทันใจลอยไปฟังก็รู้ทันใจลอยไปคิดก็รู้ทัน ให้รู้บ่อยๆแล้วใจจะตั้งมั่นขึ้นมา พอใจมันตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูคราวนี้เราจะทำวิปัสสนาเราจะเดินปัญญาที่แท้จริงได้ละ ต่อไปพอเราใจเราตั้งมั่นนะพอร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยสติมันระลึกรู้เอง นะจิตใจเคลื่อนไหวนะสติมันระลึกรู้เองทำไมระลึกรู้ได้เพราะเวลามันไหวขึ้นมานะใจมันมักจะเคลื่อนไป นะถ้าเรารู้ทันใจที่เคลื่อนแวบแวบแวบอย่างนี้นะ มันจะตื่นขึ้นมาทุกครั้งที่รู้จิตจะตื่นครั้งหนึ่งทุกครั้งที่รู้จิตจะตื่นครั้งหนึ่งนะจิตจะตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา ตอนนี้ฝันไปหมดเลยรู้สึกไหมฝันทั้งห้องเลยรู้สึกไหมหนีไปคิด